สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องของ Luna de Lolita ค่ะ ขอบคุณที่แวะมาฟังหนังสือเสียงเรื่อง ยอดยุทธเพลิงฟ้า ห้า วิถีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักเขียนใจดีของเราคุณกิ่งเหมย ที่ให้หนังสือสนุกๆเล่มนี้มาให้ลูน่าอ่านให้ทุกท่านฟังกันค่ะ ทุกท่านอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจและอ่านตอนต่อไปของนิยายเล่มนี้ได้ ตามลิงก์ที่ลูน่าแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ทุกท่านรบกวนช่วยกด subscribe กด like เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูน่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ บทที่ สี่สิบสี่ แย่งชิงแผ่นศิลาสวรรค์ หลังจากการตายของอูเฟยหลินแพร่สะพัดออกไป สมาพันธ์สามตระกูลแทบไม่นิ่งเฉย หวังตามล่าหลางฟง แล้วจับกุมสืบสาวเราเรื่องให้กระจ่าง แต่แล้วทุกอย่างคล้ายชี้ชัดไปที่มัน ทั้งยังมีพยานสาวใช้นางนั้น อู่ซือโหมิอาจนิ่งเฉย ยอมรับการไต่สวนใดๆได้ มันเดินทางไปยังเผ่าพรานด้วยตัวเอง ไม่หวั่นคำกล่าวนินทาใดๆในบูลิม ว่าจ้างนักฆ่าเผ่าพราน จับตายหลางฟง ไม่เกี่ยงวิธีการ แม้ตระกูลอู่จะเก่งกาจเพียงใด มันรู้ว่าถ้าปรมาจารย์หญิงจิวยังอยู่ การจับตัวหลางฟงนั้น ยากเย็นยิ่งกว่าสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นในวันเดียว ร่างเงาที่อู่ซือหงและอาวุโสตระกูลอู่เห็นนั้น เป็นปรมาจารย์หญิงจิวจริงหรือ ร่างกายที่ตื่นมาพร้อมอาการแปลกประหลาด และยังมีเกล็ดน้ำแข็งเคลือบที่ผิวกาย ไล่เลื้อยไปจรดคอ ยามนี้ใกล้กลืนกินทั้งใบหน้า หลางฟงนอนจมไอหมอกสีขาวที่พ่นระบายออกมาจากปากของมัน ข้างกายปรากฏร่างสูงใหญ่เช่นเดียวกัน ยืนเพ่งมองอย่างใจจดจ่อ มิอาจให้คลาดสายตาแม้สักเสี้ยววินาที มันคนนี้ย่อมไม่ใช่ปรมาจารย์หญิงจิวเป็นแน่ เพราะใบหน้าละไม้คล้ายกันดั่งเป็นเงาสะท้อนที่ผิวน้ำ มันก็คือ หลางฟงจากโลกอนาคต ที่นี่ ที่ใดกัน ทำไมข้ามาปรากฏตัวในสถานที่ที่มืดมิดเช่นนี้ หรือจะเป็นสภาวะจิต ความมืดมิดได้เกาะกลุ่มในจิตใจอีกครา เป็นความมืดมิดที่ไม่อาจเห็นแม้แต่ร่างของตนเอง แต่ครั้งนี้ดูแตกต่างออกไป เพราะแม้ไม่สามารถมองเห็นร่างได้ แต่กลับสามารถสัมผัสได้ถึงพลังไอเย็นที่สั่นสะท้านจนหนาวเหน็บ ไม่นานรอบกายกลับปรากฏ เปลวเพลิงสีแดง เสียงร่ำร้องดังแว่วมาแต่ไกล แต่คล้ายดังมีคนร่ำไห้เจ็บปวดอยู่รอบกาย แม้เปลวเพลิงจะลุกฮือออกมา แต่กลับไม่อาจขับไล่ความหนาวเหน็บไปได้ จู่ๆใบหน้าดั่งอสูรร้ายก็ปรากฏเบื้องหน้า แสดงความเกรี้ยวกราดออกมา มันต้องอุทานในใจเมื่อจดจำสิ่งนี้ได้ มัจจุราชนรก สหาย เราพบกันอีกคราแล้ว ชะตาที่สะบั้นขาด อยากจะลอดพ้นข้อกรรมของเจ้า กลับถูกอานุภาพของเทพซาตานเหนี่ยวรั้ง นับเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของข้านัก มัจจุราชกล่าวออกมา คล้ายหงุดหงิดที่วิญญาณของหลางฟงยังมิอาจชำระโทษทัณฑ์เคราะห์กรรมอันใดได้ ครั้งนี้ข้าตกตายแล้วจริงๆ ท่านต้องไม่หน่ายนานไป ด้วยอาการประหลาดของข้าแล้ว อีกไม่นานคงถูกพลังไอเย็นพรากวิญญาณออกมาจากร่างเอง หลางฟงกล่าวออกมา <laughs> ด้วยพลังไอเย็นของข้า เจ้าหรือจะตาย มัจจุราชกล่าวพลางหัวเราะออกมา ของท่าน หลางฟงกล่าวถามอย่างงุนงง ย่อมเป็นเช่นนั้น บัญญัติจากสวรรค์ทำให้ข้าต้องส่งเสริมเจ้า เพียงแต่เมื่อครั้งก่อนเจ้าถูกกระตุ้นด้วยจิตอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ต้องตื่นกระทันหัน พลังปานเย็นในร่างพลันแตกซ่าน มิอาจรวมร่างในจุดเดียว กระจายไปทั่วร่าง จนเกิดเป็นเกล็ดอย่างที่เห็น หลางฟงยังไม่ทันกล่าวถามต่อไป เห็นเพียงกรงเล็บมัจจุราชขนาดใหญ่สีแดง พุ่งเข้าหา ความเจ็บปวดแทรกซึมผ่านดวงจิต เพียงแต่ไม่นานก็คุ้นเคยชินชาไป มันสัมผัสได้ถึงไอเย็นในร่างไหลวนไปมาทั้งสี่สังขารมิอาจจับต้องได้ในที่แห่งนี้ ไม่นานเส้นสายสีฟ้าสุกสว่างพลันปรากฏออกมาเลื้อยดั่งอสรพิษป่าซ้ายฉลับขวายิ่งเห็นยิ่งเพลิดเพลิน ไหมฟ้า หลางฟงกล่าวถาม หรือว่าเจ้า คิดว่าเป็นสิ่งอื่น มัจจุราชกล่าวถามออกมา จากนั้นก็ใช้ปลายนิ้วแตะที่เส้นไหมจากเส้นสีฟ้าสุกสว่างพันแปลเปลี่ยนเป็นสีดำทมิฬ จากนั้นมัจจุราชก็กล่าวต่อ ได้เวลาฝึกฝนวิชาแล้ว อย่าได้เกลียดค้าน เช่นอยู่บนโลกมนุษย์ ไม่นานแขนขาร่างกายของหลางฟงก็งอกเงยจากความว่างเปล่า เมื่อสะบัดมือขับปราณไหมฟ้าออกมาร่างกายพลันถูกไหมฟ้าชักนำการเคลื่อนไหว เพียงปล่อยจิตให้คล้อยตามก็สามารถเรียนรู้กระบวนท่าต่างๆได้ หรือนี่ เป็นเคล็ดความวิชาไหมฟ้า ไหมฟ้านิทรา
ช่างถามไทยจนหน้าปวดเกล้า คนรอบข้างเจ้าทนทานเจ้าได้เช่นใดกัน เป็นข้า จะสั่งหารให้เงียบเสียงไปเสีย
มัจจุราชกล่าวสบถออกมาแต่เมื่อหลางฟงได้ยินเช่นนี้พลันยิ้มแย้มออกมาแต่ก็ต้องหยุดกระบวนท่าลงอย่างกระทันหัน เพราะมันนึกถึงเล้งจือที่กล่าววาจาจนหน้าปวดหัว และยังทราบว่ามันได้รับบาดเจ็บไม่รู้จะเป็นเช่นใดกัน แต่แล้วก็นึกถึงอิสตรีอีกสามนางนั่นคือลี่กุ้ยหลานที่ไม่รู้ว่ายามนี้เป็นตายอย่างไง สองเป็นอยู่ยี่ฟูที่นับแต่เกิดเรื่องครานั้นก็ไม่ได้พบเจอกันอีกเลย สามคืออู่เฟยหลินที่มันยังไม่ทราบถึงสาเหตุเรื่องราวหนนี้เลยแม้แต่น้อย
ฮะ
เสียงแค้นอย่างเดือดดาลของมัจจุราชนรกดังออกมา ไม่นานเงาร่างของมัจจุราชนรกกลับประสานเข้ากับหลางฟง เคลื่อนไหวพลิกแพลงสุดพิสดาร หลางฟงคล้ายได้รับพลังกระตุ้นจนร่างดึงรั้งไม่ทันพลันรีบออกกระบวนท่าให้ทันมัจจุราชเพื่อระบายปราณพลังและเก็บรั้งสู่จุดศูนย์ พริบตาเดียวนอกจากไหมฟ้าที่พุ่งทะยานก็ปรากฏปราณกระบี่สายหนึ่งพุ่งทะยานออกมา หลางฟงคล้ายเข้าใจในความในมันทะยานกระโดดออกไปถ่ายลมปราณสู่กระบี่ตวัดกระบี่กรีดแทงตามเคล็ดความ พริบตาเดียวปราณกระบี่พุ่งออกมานับสิบ ไม่นานก็เปลี่ยนจากสิบเป็นร้อยเป็นพัน ไม่นานก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในมือของมัน ทุกการกระทำย่อมมีเงื่อนไข จู่ๆหลางฟงกล่าวถามออกมา
ฮะ เงื่อนไขสำหรับเจ้าแล้ว นับเป็นเรื่องดีงามทั้งสิ้น ไว้เมื่อสบโอกาสที่เหมาะสม ข้าจะบอกต่อเจ้าเอง
แสดงว่า ข้ามาพบท่านได้ทุกเมื่อ
<laughs> เด็กน้อย ดินแดนแห่งนี้ ต่อให้เป็นเทพสวรรค์ก็ต้องเกรงอยู่หลายส่วน นรกภูมิหาใช่ที่เดินเล่นไม่ การปรากฏอยู่ในดินแดนแห่งนี้ จะดูดซับพลังชีวิตบริสุทธิ์ จนไม่เหลือแม้กระทั่งจิต ต่อให้เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ก็ไม่เว้น
แล้ว ท่านเล่า
<laughs> เด็กน้อย ข้าก็คือดินแดนแห่งนี้ ดินแดนแห่งนี้ก็คือข้า ข้านั้น หาได้มีตัวตน เป็นเพียงพลังของดินแดน ไร้รูปลักษณ์แน่นอน ที่เจ้าเห็นนั้น เป็นเพียง สิ่งที่เจ้าคิด รีบๆตื่นขึ้นมา มีหลายเรื่องที่เจ้าจะต้องรู้
เสียงกล่าวของผู้ที่ยืนมองหลางฟง คล้ายหลับสนิทขังตัวเองอยู่ในห้วงความฝัน หนึ่งตื่น และคนผู้นี้ก็คือหลางฟงในอนาคต ชุดที่สวมก็ยังคงเป็นชุดที่เปื้อนคราบเลือดจนแห้งกรัง ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่มันจากมานั้นจะเกิดการต่อสู้รุนแรงปานใด บูลิมหลังจากที่ทราบข่าวการตายของอู่เฟยหลินพร้อมการประกาศเป็นศัตรูมิอาจร่วมแผ่นดินระหว่างหลางฟงและสมาพันธ์สามตระกูล เพียงข้ามคืนก็ปรากฏเงาทมิฬดำพาดผ่านไปทั่วทั้งบริเวณ มาดว่านักฆ่าจากเผ่าพรานได้กล้ำกลายเข้ามาในแผ่นดินใหญ่อีกครั้ง ผู้คนต่างหวาดหวั่นสะพรึงกลัวต่างเล่าว่าที่เห็นเป็นเพียงระลอกแรกมาสืบเสาะข่าวแต่นักฆ่าที่แท้จริงยังไม่ได้ก้าวข้ามเขตแดนของเผ่า ทุกๆวันกลับมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาและนอกจากเรื่องราวของนักฆ่าจากเผ่าพรานยังคงมีเรื่องราวการเคลื่อนไหวของห้าเศร้าอธรรมที่ร่วมมือกันหวังครอบครองวังผลึกวิเศษและก้อนธาตุพลังของเต่ามังกรหมื่นปี นับจากเหตุการณ์ที่ดึงดูดวัตถุโบราณออกมาก็นับได้หนึ่งเดือน เหลืออีกสองเดือนห้าเศร้าอธรรมจะเคลื่อนไหวครั้งยิ่งใหญ่ เวลานั้นยุทธภพคงวุ่นวายไม่น้อยทีเดียว วันเวลาผันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทุกค่ายสำนักต่างเก็บตัวฝึกปรือเพลงยุทธเพื่อเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง ยามนี้บูลิมมีเพียงหกอาชาตงหวน ยกเว้นหลิวปักหลง ที่ยังหลบหนีการตามล่าไปอาศัยซือกูเหนียงสันกับบิดามัน และยังมีสี่สกุณาเท่านั้นที่เคลื่อนไหวให้เห็นในบางครั้ง เล้งจือหลังจากปะทะกับยูไลพิฆาตก่อนที่ยูไลพิฆาตจะถูกพลุสัญญาณดึงดูดให้จากไป เล้งจือก็เงียบหายไปนับแต่นั้น อยู่ยี่ฟูหลังจากถูกขับไล่ออกจากอารามนางก็ไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นอีกเลย พอเวลาย่างเข้าสู่เดือนที่สาม บูลิมต้องตื่นตระหนก เมื่อจู่ๆการต่อสู้รุนแรงระหว่างยอดฝีมือก่อเกิดขึ้นซึ่งทุกครั้งจะมีการปะทะกันจนเกิดเสียงดังบทเพลงบรรเลงขับขาน ชาวบ้านธรรมดาสามัญไม่ได้รับผลกระทบจากเสียงเพลงนั้นแต่ผู้ฝึกยุทธกลับถูกบทเพลงนั้นปั่นป่วนลมปราณจนบางรายลมปราณแตกซ่านเลือดออกทวารทั้งเจ็ด ทุกวันนี้เมื่อเสียงเพลงบังเกิดขึ้นมาจะพบเห็นชาวยุทธโคจรปราณพลังต้านเอาไว้ ด้วยวรยุทธ์ที่แตกต่างออกไป จากที่เคยปรากฏมาทำให้สืบเสาะจนแน่ชัดว่าชาวยุทธสองกลุ่มที่ปะทะกันนั้น หนึ่งมาจากเผ่าพรานเป็นนักฆ่าที่ตามสังหารหลางฟง และอีกหนึ่งกลับสร้างความตระหนกจนยากจะเชื่อได้เพราะอีกฝ่ายเป็นยอดฝีมือจากหมู่เกาะพิษทั้งเจ็ด จากหมู่เกาะทะเลใต้ เผ่าพรานสวมใส่ชุดรัดกุมสีดำแนบติดร่างปราดเปรียวจำแนกไม่ได้ว่ามีกี่คน แต่ยอดฝีมือจากหมู่เกาะทะเลใต้กลับมีเพียงสองคน หนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีสวมใส่ชุดสีขาวปลอดทั้งคู่ บุรุษถือพู่กันชวัดเฉวียนกรีดอากาศดังกระดาษป่าน อิสตรีกลับถือพิณหนึ่งหลังเพียงดีดสะบัดออกไปก็เกิดเสียงติดต่อยาวนาน มาดว่าเสียงบรรเลงที่ได้ยินและสร้างความหวาดกลัวต่อบูลิมคงมาจากนางเป็นแน่ เพลงฝ่ามือปะทะกันจนเกิดเสียงคลืนคลัน ร่างของบุรุษชุดขาวจากหมู่เกาะทะเลใต้ฟาดฟันกับเงาร่างสีดำหนึ่งสายที่มีโซ่เส้นสีดำในมือแต่มันไม่ได้ใช้ออกมาโดยมีสตรีถือพิณยืนดูอยู่อีกฝั่งฟาก
คิดจะสังหารข้าคงต้องใช้กระบวนท่าที่แท้จริงแล้ว
เสียงจากเงาดำกล่าวออกมา
ฮะ ฝีมือเช่นเจ้า ไม่ต้องใช้พู่กันปิดวิญญาณของข้า แปดเปื้อนโลหิตอันเน่าเฟะของเจ้าหรอก
บุรุษผู้นั้นกล่าวออกมาอย่างเย้ยหยัน
ฮะ เมื่อข้ายื่นโอกาสให้เจ้าแล้วกลับไม่ยินดีรับ เช่นนั้น ข้าจะต้องกวาดล้างสวะนอกรีตเช่นเจ้าทั้งสองแล้ว
เงาดำนั้นแม้ไม่รู้ว่าใบหน้าเป็นเช่นใด แต่ดวงตาคล้ายหยี ดังยิ้มแย้มออกมา ไม่นานยอดฝีมือจากหมู่เกาะทะเลใต้ก็สัมผัสได้ถึงกระแสลมที่ผิดปกติ ร่างที่เคยยืนนิ่ง ถือพิณดังชมธรรมชาติก็พลันขยับนิ้วทั้งห้าวางพาดที่สายพิณ เตรียมตั้งรับทุกการโจมตี ส่วนบุรุษผู้นั้นแปลเปลี่ยนจากฝ่ามือหมุนควงพู่กันกรีดตวัดออกไป หมึกที่ปลายคล้ายแห้งกรัง แต่เมื่อบุรุษนั้นตวัดออกไปกลับเปียกชื้น ดังแผ่นฟ้าถูกขีดเขียนไอแดงลอยฟุ้งออกมา กลิ่นเหม็นฟุ้งกระจายจนแสบจมูก คาดว่าคงเป็นพิษที่ร้ายกาจแขนงหนึ่ง เงาดำมิอาจเข้าใกล้ได้แม้แต่น้อย นับว่ากระบวนท่าพู่กันของมันร้ายกาจดังที่กล่าวเอาไว้ เงาร่างสี่สายทะยานดิ่งลงมาล้อมคนทั้งสองเอาไว้ โดยท่าร่างนั้นก็นับว่า วิชาตัวเบาของคนทั้งสี่ร้ายกาจจนมิอาจดูแคลนได้ แต่ละคนสวมใส่ชุดรัดกุมสีดำ เมื่อสังเกตอย่างพินิจ จะพบว่าที่หน้าอกของแต่ละคนจะปรากฏอักษรพยัคฆ์ แต่กลับมีคนผู้หนึ่งที่แตกต่างออกไป เพราะที่อกด้านซ้ายปรากฏคำว่า เจ้า ปักอยู่
ยอดฝีมือหมูเกาะทะเลใต้ร้ายกาจดังที่เล่าลือเอาไว้
ร่างที่สลักคำว่าเจ้ากล่าวออกมา
ฮะ เผ่าพลานก็นับว่าสวัสดิ์สร้างตัวประหลาดเยี่ยมยุทธออกมาไม่น้อย พวกเจ้าคงเป็นห้าพยัคฆ์เผ่าพลาน
บุรุษผู้นั้นกล่าวออกมา
นับว่าท่านพงล่วงรู้จนชัดแจ้งแล้ว พวกเราทั้งห้าถูกขนานนามเป็นห้าพยัคฆ์
เดิมทีคนทั้งสองต่างรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นผู้ใด แต่กลับไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะรู้ว่ามันเป็นใคร บุรุษที่ถือพู่กันคือ พงเกียกทิ สตรีที่ถือพินนับเป็นภรรยาของมันแล้ว นาม พงฟานแช และนักฆ่าจากเผ่าพรานนับเป็นห้าพยัคฆ์อารักขาทายาทเพียงหนึ่งเดียวของเจ้าเผ่าพราน คาดว่าเมื่อห้าพยัคฆ์ออกเคลื่อนไหวเช่นนี้ แสดงว่าสมาพันธ์สามตระกูลคงว่าจ้างทายาทของเจ้าเผ่าเป็นแน่ โดยห้าพยัคฆ์จะมี พยัคฆ์สายฟ้า ฝึกฝนเคล็ดวิชาจากคัมภีร์สายฟ้า กระบี่สายฟ้าเป็นอาวุธคู่กาย นอกจากเพลงกระบี่ที่รวดเร็วแล้ว ยังมีดัชนีที่ไม่ด้อยไปกว่ากัน พยัคฆ์โลหิต ฝึกฝนเคล็ดวิชาจากคัมภีร์วิญญาณ ครวนผสานกับยอดศาสตราอย่างขวานหิมะ พยัคฆ์คลั่ง ฝึกฝนเคล็ดวิชาเหมันสถานจนแตกซ่าน อาวุธที่มันใช้ก็คือค้อนเหล็กกล้าหนักเกือบพันชั่ง พยัคฆ์โหย ฝึกจากคัมภีร์มรณะ มีโซ่อสูรเป็นอาวุธคู่กาย และเจ้าพยัคฆ์ นอกจากคนทั้งเจ็ดแล้ว ไม่รู้ว่าพวกมันทราบหรือไม่ว่าทุกการเคลื่อนไหวของมันกลับอยู่ภายใต้สายตาที่แหลมคมถึงสามคู่ และสามคนนั้นเพียงคนใดคนหนึ่งก็น่าหวาดหวั่นแล้ว เพราะมันคือ เจ้ายมสวรรค์ลี่หานป่าย เซียนสุขสันต์ และมารอสูรสือเสวียน
กระบี่เสียงเพลงและพู่กันกักฟ้าของหมู่เกาะทะเลใต้ นับว่าร้ายกาจพอตัว
สือเสวียนก้าวออกมา
ขอเพียงจับมันทั้งสองมาได้ เส้นทางที่จะบรรลุถึงวังผลึกวิเศษก็คงไม่ยากเย็นนัก
เซียนสุขสันต์กล่าวออกมา แต่แล้วทุกการสนทนาก็ถูกรวบเก็บไว้ เพราะทุกคนกำลังถูกการปะทะสังหารของคนสองกลุ่มอย่างดุเดือด อิสตรีที่บอบบางดีดเส้นเอ็นจนเกิดเสียงอย่างต่อเนื่อง เพียงร่างขยับนิดเดียว เสียงเพลงที่คล้ายได้ยินกลับหาใช่สิ่งที่โจมตีออกไป แต่กลับเป็นปราณกระบี่ที่ถ่ายทอดออกไปพร้อมเสียงพิณ เกิดเสียงตึงตึงตึงหลายครา จนสุดท้ายแล้ว นางนั่งกับพื้น กรีดนิ้วมือไป บรรเลงขับขานอย่างมุ่งมั่น บทเพลง เดี๋ยวช้า เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวดุดัน เดี๋ยวแผ่วเบา นับเป็นกลยุทธ์ที่แยบยลจนแม้นยอดฝีมือก็มิอาจปรับลมปราณต้านได้ทันท่วงที ต้องบาดเจ็บไปหลายส่วน ไม่เว้นแม้แต่ห้าพยัคฆ์ที่ร้ายกาจนี้ก็บาดเจ็บเล็กน้อย ชุดที่สวมใส่ฉีกขาดเป็นทางสองสาย ไม่นานเสียงเพลงของพงฟ้านแชร์ก็บรรเลงออกมาอีกครา พยัคฆ์โหยเหวี่ยงตวัดโซ่ที่อยู่ในมือออกมา แผ่กลิ่นอายแห่งความตายจนน่าสะอิดสะเอียน กระบี่เสียงเพลงและโซ่อสูรกำลังห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด ไม่นานกระบี่สายฟ้าของพยัคฆ์สายฟ้าก็เสือกเข้าหานางอย่างรวดเร็ว ไม่ต่างจากสายฟ้าที่ลากยาวจากฟ้าจรดดิน พงฟ้านแชร์แม้รับมือทั้งสองคนที่นับว่าหนักหน่วง แต่ท่าร่างยังคงนิ่งเฉย พลันยกพินขึ้นมา ดีดร่างก้าวสลับไปมาไร้ทิศทาง ดีดกระบี่เสียงเพลงออกไปอย่างบ้าคลั่ง ทางด้านพงเกียทีมันอาศัยวิชาพิษกรีดผ่านพู่กัน เป็นดังตาข่ายไร้สภาพ พยัคฆ์คลั่งถือค้อนเหล็กกระหน่ำทึบฟาดจนเกิดเสียงตึงหนักๆหลายครา เมื่อค้อนเหล็กกล้ากระแทกเข้ากับพู่กัน ค้อนเหล็กพลันเกิดควันสีขาวออกมา คาดว่าอาวุธคงได้รับผลกระทบไม่น้อย พู่กันของพงเกียทีก็หาใช่จะรอดพ้นด้ามจับ คล้ายเกิดรอยร้าว สร้างความขุ่นเคืองให้กับมันไม่น้อย ดวงตาที่แค้นเคือง เพราะของรักถูกทำลายลงไป มันโคจรลมปราณให้สูงล้ำขึ้นไปอีกขั้น รอบกายพลันปรากฏหมอกพิษจางๆ เจ้าพยัคฆ์ส่งสัญญาณให้พยัคฆ์โลหิต ฟาดฟันขวานหิมะเข้าใส่พู่กัน พงเกียทีมิอาจประมาทอาวุธที่คล้ายจะดูธรรมดา แต่กลับแฝงด้วยความพลิกผันมากมาย เพราะอาวุธของคนทั้งหมดคงคล้ายๆกันในเรื่องความพลิกแพลง เพลงที่อยู่เหนือรูปลักษณ์ของอาวุธ เสียงประทัดดังออกมาจนปวดหู เจ้าพยัคฆ์ยังคงยืนคุมเชิงอยู่ด้านนอก ไม่นานร่างที่เคยนิ่งก็ขยับเคลื่อนไหว
ข้าเห็นแล้ว ตายซะ
เสียงกล่าวของเจ้าพยัคฆ์ดังออกมา
สิ่งใดที่มันเห็น ใช่จุดอ่อนของคนทั้งสองหรือไม่
ไม่นานดัชนีสุดรุนแรงกรีดผ่านอากาศเข้าหาฟงฟ้านแฉ นางสะบัดดีดพินเข้าต้าน เกิดเสียงดังสนั่นนับสิบเสียง จนสลายดัชนีที่พุ่งมาหา เพียงเสี้ยววินาที ใบหน้าของนางก็เต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อไหลอาบแก้ม มาดว่าดัชนีเมื่อครู่คงรุนแรงหนักหน่วงไม่น้อย ฟงฟ้านแชร์ไม่รอให้โดนโจมตีอีกหน นางรีบเสือกกายทะยานขึ้นสู่เบื้องบน ดีดพิณอย่างรุนแรง พุ่งกระจายออกทุกทิศทาง นางตบพิณหนึ่งฉาด กลุ่มควันสีแดงก็กระจายลงมา ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวน พริบตานางก็บรรเลงเพลงกระบี่ออกไป ก่อเกิดเพลงกระบี่ เสียงเพลงประสานกับวิชาพิษของนาง เหล่าห้าพยัคฆ์พลันถอยล่นออกมา เมื่อต้องเผชิญกับพิษร้าย ไม่นานร่างของนางก็ล่วงลงมา เป็นเวลาเดียวกับที่สามีของนางเคลื่อนกายเข้ามา ห้าพยัคฆ์เคลื่อนไหวพร้อมกันอีกครา ซัดพลังไร้สภาพออกไป เกิดเสียงฝ่าอากาศสุดประหลาด สองสามีภรรยาเมื่อต้องรับมือกับความร้ายกาจ พลันงัดเอาวิชาพิษเข้าต้าน ควันกระจายออกไปโดยรอบ บั่นทอนพลังไร้สภาพที่รุนแรงลงไปสามส่วน พงฟ้านแชร์กรีดนิ้วดีดสายพิณอีกครา เสียงเพลงครั้งนี้ดูเกลี้ยวกล่อมดุดันรุนแรง กระแทกพิษให้กระจายเข้าหาคนทั้งห้า ประสานกับวิชาพิษของสามี นางกรีดตวัดพู่กันออกไป ม่านอากาศคล้ายดั่งกระดาษ ถูกขีดเขียน พิษสีดำประสานกับพิษสีแดงกระจายต้านออกไป เหล่าห้าพยัคฆ์เคลื่อนไหว ตวัดอาวุธคู่กายเข้าต้าน เจ้าพยัคฆ์เคลื่อนไหวเป็นวงกลม ดีดดัชนีออกไป ทุกทิศทาง เกิดเสียงเบาๆหลายครา แต่ไม่นาน พิษร้ายก็คล้ายกระตุกไร้การต่อเนื่อง เสียงของทั้งห้าพยัคฆ์ดังออกมาพร้อมกัน เจ้าพยัคฆ์ส่งสัญญาณให้ลงมือพร้อมเพรียงกันอีกครา อัดกระแทกคนทั้งสอง จนกระเด็นลอยคว้างกลางอากาศ พงเกียทีและภรรยาข่มอาการเจ็บเอาไว้ คว้างพิษร้ายออกมาอีกครา ม้วนตัวกลางอากาศ แล้วทะยานร่างจากไป
ไม่ต้องตาม
เสียงของเจ้าพยัคฆ์ดังออกมา เมื่อเห็นว่าสี่พยัคฆ์คิดจะตามไป
เป้าหมายของเราไม่ใช่สองคนนี้ แต่เป็นหลางฟงและปรมาจารย์หญิงจิว
ห้าพยัคฆ์ยังไม่ทราบว่าคนที่มาช่วยหลางฟงนั้น หาใช่ปรมาจารย์หญิงจิว แต่กลับเป็นหลางฟงจากโลกคู่ขนานอนาคต เซียนสุขสันต์ ลี่หานป่าย และสือเสวียน เมื่อเห็นว่าสองยอดฝีมือจากหมู่เกาะทะเลใต้จากไป มันก็รวมพลัง ดีดกายทะยานตามไป ไม่รู้ว่าชะตากรรมของคนทั้งสองจะเป็นเช่นใดต่อ และการปรากฏตัวของคนทั้งสองนี้เพื่อสิ่งใดกัน หรือว่าจะล่วงรู้ว่าชาวยุทธกำลังจะล่วงล้ำเข้าสู่เขตทะเลใต้ ใช่ว่าคนทั้งสองจะมาเพื่อยุติการตามหาวังผลึกวิเศษหรือ จบแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ฟังกันจนจบ ถ้าลูน่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ดัดเสียงไปมาระหว่างตัวละครแต่ละตัว ลูน่าจำไม่ได้จริงๆนะคะ ต้องขออภัยด้วยว่าลูน่าดัดเสียงไหนเป็นเสียงใครค่ะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วมาติดตามกันในตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย